แพงอยู่เหมือนกัน มีนี่ชิ้นแรกนะครับ เป็นชุดบังแดดนะครับแน่ๆเริ่มรู้แล้วใช่ไหมมันเป็นทรงหมวกกันน็อกแบบใด แล้วมานี่ครับ กับกระเป๋า ฟืบหูหิ้ว เป็นยังไงล่ะ น่ารักไหม มา unbox ไปด้วยกันครับ ยังไม่เจอครับ เปิดกระเป๋ายังจะเจอถุงใส่อีกอันนึงโหนอนโหดู L นะครับ Index นะครับ มันคือหมวกกันน็อค Index ผมจำรุ่นไม่ได้ว่ะเฮ้ย มันคือรุ่นนี้ครับ ekon ไซส์ XL ของผม ekon ใช่ไหมอ่านว่า ekon ไหม เป็นหมวกลูกผสมครับ มันจะเป็นหมวกทรงเต็มใบปกติแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถสวมกับตัวที่เป็นเหมือนครีบบังลมสไตล์พวกรถ touring รถวิบาก เดี๋ยวผมจะลองประกอบไปเดี๋ยวมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ โอเค สวยไหมโอ้งานดีนะครับสำหรับ Index นี้ไว้ใจได้เลยในชุดน็อตเน็ตอะไรตรงนี้นี่ใช้ได้ใช้ได้รู port อะไรนี่งานเนี้ยบมาก นี่เป็นอีกหนึ่งใบนะ แล้วถ้าใครติดตามช่องผมก็จะรู้ว่าผมซื้ออยู่สีเดียวนะครับหมวกกันน็อก <laughs> ก็คือสีขาว โอเค เดี๋ยวลองประกอบไปเดี๋ยวมารีวิว ตอนนี้ก็มาทำการจะติดตั้งเจ้าชิลบังลมตัวหน้าแบบนี้นะครับ มันจะออกมาหน้าตาประมาณนี้แต่อยากจะบอกว่ายังงงกับระบบกลไกตรงนี้อยู่นะ ต้องบอกก่อนว่ามีคู่มือ โอ้ของ Index ไม่ต้องห่วงครับ เขาค่อนข้างจะใส่ใจลูกค้านะครับ มีคู่มืออะไรชัดเจนนะครับ ที่สำคัญครับ นี่มีสติกเกอร์ให้แล้วก็มีตัวชิลบังตรงนี้ ซึ่งน่าจะเป็นชิ้นนี้ เก๋มาก นี่เป็นสวิตช์ที่แบบว่าเอาไว้แบบอากาศเข้าจมูก มี port แล้วก็สามารถแบบเข้าเยอะๆแบบนี้ได้ ถ้าคิดว่าแบบว่าไปทางลุยๆหน่อยแบบมีแบบว่า ต้องการแบบอากาศเข้าเย็นๆก็เป็นแบบนี้ได้ โอ้โห นี่ตัวนี้คุ้มว่ะ มาเต็มมาเต็มนะครับ มาเต็มจริงมาเต็ม โอเคนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมติดตั้งเจ้าชิวบังลมด้านหน้า ตัวนี้คือสวยงามมากๆเลยนะครับ ก็อยากจะบอกว่าคู่มือที่ให้มาเนี่ย ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็เขียนได้ละเอียดนะครับ มีของแถมมาเยอะแยะเลยเมื่อกี้เห็นที่เป็นปากตรงนี้แล้วใช่ไหมไอ้ตรงน็อตตัวบนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวหนึ่งเป็นตัวสั้นกับตัวยาว ถ้าใส่ตัวนี้นะครับ ก็คือต้องใส่เป็นน็อตตัวยาวนะ แล้วก็หมุนให้แน่น นี่เป็นตัวสั้นสำหรับใครที่อยากจะเอาไปขับ เป็นสาย touring ธรรมดา เป็นสายแบบรถสปอร์ต เนื้องานใสดีกว่าตัว A แบบที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะ แล้วก็ชิวตัวหน้านี่ที่สำคัญคือพี่แกแถมมาด้วย เป็นแบบ smoke นะครับ เป็นชิว smoke นะครับ ส่วนตัวที่ติดมาผมลอกเลยแล้วกันนะครับ ราคาประมาณนี้ นะครับ แต่ก็ถูกกว่านี้หรืออะไรนี้ก็แล้วแต่จะหาเลยนะครับ แล้วเขาบอกว่าตัวชิวตัวนี้ไม่ใช่พลาสติก นะครับนั่นเราก็ไม่ใช่อะคริลิก ตัวนี้มันจะเป็นโพลีคาร์บอเนต แล้วก็เป็นแบบว่าเหมือนลักษณะแบบ optical grade material ก็คือ ตัวนี้จะไม่หลอกตานะครับ ตัวนี้จะไม่หลอกตา แล้วก็มีป้องกัน UV มีกันลงกันรอยติดมาให้ต้องบอกว่าของ Index เนี่ยเขาดีนะ ผมลอกกันนะฟ้าบโอ้โหเห็นใสเห็นผมถือกล้องเลยเห็นไหม ตัวนี้สีสวยมากเป็นสีประหลอดทองครับ โอ้ยสวยจริงสวยจริงสวยจริง งานเนี้ยบจริงแล้วว่าสีเสือตรงนี้เพื่อนๆดูดิ เนื้องานเนี้ยบมากนะ ใครสนใจกำลังจะเปลี่ยนหมวกแบบขับแบบเป็นลักษณะแบบรถกึ่งๆนิดนึงนะ แบบว่าขับพวก 500X นะ พวกรถประมาณทรงแบบเนี้ยที่มันสามารถ คืออยากจะขับสปอร์ตก็ได้ แบบว่าเป็นพวก crossover คือสามารถที่แบบจะเป็นสายลุยก็ได้ จะเป็นสายแบบท่องเที่ยวทั่วไปก็ถ้าไม่ชอบก็ถอดแก๊ปออกก็จะเป็นหมวกทรงปกติ นะครับ เหมือนตอนแรกนะ อีกนะครับ แล้วก็ซักคำสั่งมาอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม นะสไลด์ปุ๊บ นี่ขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ดู แบบมันดูแข็งแรงดีนะ คือแบบ ไม่แบบเด้งตกมาเลยนะ คือแบบ ดูดิ โหแล้วข้างในนวม ดูเนื้อนวมด้านใน โอ้ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเป็นตัวนี้ มีของแถมก็คือจะเป็นถุงใส่หมวกอันนี้ผมก็คงจะไม่ได้ใช้ตามเดิมนะครับ อาจจะดูลาย อันนี้บอกตรงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ สีสันดูตลกตลกนิดนึงนะครับ แล้วมีติ๊กเกอร์ให้2อันนะครับ แล้วก็มีกล่อง แล้วก็มีกระเป๋า ซึ่งกระเป๋านี่คือใหญ่มาก คือเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้ ไม่ต้องมาใส่หมวกกันน็อกนะครับ คือเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกนะครับ นี่รีวิวชิวๆกับเจ้าหมวก Index รุ่น ekon ekon ใช่ไหมอ่านว่า ekon นะ ผมไม่รู้มันจะอ่านว่า ekon หรือเปล่า ekon นะครับ ลองหาดูนะ สวยจริง ตัวจริงเนี่ย กับรูปเนี่ย คือสวยเลยเนี่ย ถูกใจมากๆนะครับ สไตล์ดีไซน์ออกแบบนี้ถูกใจ เนี่ย สาย adventure touring อะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเค แล้วมันยังแถมชิวอันนี้มาให้อีก โอ้โห เผื่อใครแบบไม่อยากใช้ประหลอดก็แบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้กัน UV ด้วยนะครับ งานแข็งแรงนะครับ ใช้ได้นะครับ ด้านล่างใต้คาง ตรงใส่แล้วก็เป็นระบบแบบนี้นะครับ ก็เป็นแบบลิง ไม่ใช่ลิงนะ เป็นแบบใส่สลักล็อก ซึ่งอันนี้ผมชอบที่สุดละนะครับ เป็นสลัก ซึ่งแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ง่ายนะครับ ในการใช้งานก็ safety ดีนะครับ แล้วก็ชิ้นงานตรงนี้ดูเป็นเนื้อ โลหะ ดีใช้ได้นะครับ โอเค รวมๆก็ถามว่าประทับใจไหมคือประทับใจด้วยนะจริงๆ 2,000 กว่าบาทเนี่ยก็คุ้มค่านะสำหรับเจ้าตัวหมวกกันน็อกสวยๆแบบนี้นะครับ ผมรื้อเต็มบ้านเลยครับ เพราะว่า ต้องบอกว่าร้านเขาแพ็คมาโอเคเลยแหละนะครับก็คือแพ็คมาดีนะครับสวยไหมสวยนะ แล้วงานสีแบบดีอ่ะดีกว่าตัว A แบบจริงๆนะผมขอพูดเลย จะขับเป็นแบบ touring อยากจะเปลี่ยนแนวอะไรเงี้ยคือเหมาะสำหรับคนที่ซื้อหมวกใบแรกแล้วยังไม่รู้จักตัวเอง <laughs> ก็เลือกได้นะอันนี้สวยจริงนะครับก็ ไม่ได้สปอนเซอร์นะตัวนี้ผมซื้อเองนะโอเค ตอนนี้ก็ลองสวมดูแล้วนะครับก็รู้สึกว่า เฮ้ยน้ำหนักไม่ได้เบานะครับไอ้โทษ ตอนนี้ลองสวมดูแล้วก็รู้สึกเลยว่าเบานะครับแล้วก็เวลาใช้งานก็รู้สึก กระชับดีนะครับในการ หันมองนวมเนี่ยแน่นดูดิกำลังดีเลยนะเดี๋ยวพอยุบก็น่าจะใส่ง่ายแล้วก็มีช่องสำหรับคนที่ใส่แว่นเหมือนผมด้วยคือจะสอดขา เนี่ยเข้าไปได้นะแต่ว่า ตอนนี้ตรงแก้มผมเหมือนคนมีแก้มเยอะนะครับพอมีแก้มเยอะมันก็จะบีบแก้มเยอะสักนิดนึงก็เดี๋ยวคิดว่า ใช้ไปสักพักหนึ่งก็น่าจะโอเคขึ้นผมจะลองปิดชิวนะ โอ้ เป็นไง ใช่ไหม นะครับ สวยมากโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองดูอีกทีใครสนใจก็ลองหาซื้อนะครับโอเคครับ